BTC ครับช่วงหัวค่ำแล้วกันเมื่อคืนที่ผ่านมา รัฐบาลเยอรมันเอาอีกแล้วนะครับโอนเนี่ยฮะ the German government transfer 800 กว่า BTC ไม่น้อยนะฮะโอนไปก่อนนะยังไม่ได้บอกว่าจะขายนะครับแต่โอนไปที่ exchange เรียบร้อยแล้วนะฮะโอนไปที่ไหนบ้างไป Flow Trader นะฮะไป Coinbase ไป Bitstamp นะแล้วก็ไป Kraken ด้วย ไปหลายที่มาก ๆ เลยนะฮะน่าสนใจนะว่ารัฐบาลเยอรมันกำลังคิดอะไรอยู่กำลังจะเตรียมเทขายใช่ไหมนะครับท่ามกลางกระแสที่ BTC เมื่อวานเนี่ยก็มีการเด้งตัวขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยว่าเมื่อวานมันเด้งตัวเพราะอะไรนะไอ้ที่แบบขึ้นไปหน่อยนึงนะแต่ถึงแม้จะกลับมา 62,000เหมือนเดิมเช้าวันนี้นะแต่ว่ามีการเด้งตัวขึ้นไปเพราะอะไรเนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้เราพอจะมองออกไหมว่านี่คือการกำลังจะเทขายครั้งใหญ่ของรัฐบาลเยอรมันนะเป็นไปได้ไหมคือรัฐบาลเยอรมันแปลกนะไม่ค่อยได้โอนไปที่ OTC อ่ะแล้วก็ขายกันเงียบๆนะเล่นโอนแบบนี้ทุกคนก็เห็นหมดนะว่าโอนอะไร ในขณะที่ทางอเมริกาก็มีการโอนนะฮะเนี่ยบทวิเคราะห์เนี่ยมีการ move large batch of BTC ตอนนี้เนี่ย BTC ของรัฐบาลเยอรมันเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 2.7 แล้วตอนนี้ลดลงไปนะ 2.803 นะก็ขายไปเยอะพอสมควรนะฮะนี่คือยอดล่าสุดของรัฐบาลเยอรมันนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูสหรัฐอเมริกา คุณรู้ไหมสหรัฐอเมริกาถือเท่าไหร่ ทางเยอรมันเนี่ยถือแค่ 2.8 รัฐบาลอเมริกันถือ 13 นะ 13 billion เยอรมันเนี่ยกลายเป็นจิบจิบไปเลยนะฮะเยอรมันเนี่ยถือแค่ 2.7 trillion แต่ว่าอเมริกาซัดเข้าไป 13 trillion เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นหนึ่งในรัฐบาลภาครัฐที่ถือ BTC มากที่สุดในโลกนะฮะบอกจีนล่ะจีนเขาไม่ได้เปิดเผยไม่แบบเป็นทางการเพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดยากนะครับอาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าคนจีนก็ขุดไม่ใช่น้อยนะก่อนหน้าจะมีการปราบปรามเนี่ยคนจีนทั้งนั้นแหละที่ขุด BTC ไว้ในประเทศนะฮะเหมืองพวกนั้นมันยังอยู่ไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขกันนะมีข้อมูลวันนี้ด้วยนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยถือเยอะจริงๆนะ13 billion นะคือปากฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นรัฐบาลเนี่ยบอกว่าไม่โอเคกับ BTC BTC มันเป็น threat อะไรก็ว่าไปนะโจมตีอะไรก็ว่าไป speculate โน่นนี่นั่น เราเห็นแกรี่เกนเซอร์เอามาเล่นบทโหดนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์ BTC เอามา fraud เอามา scam นะครับจริงๆเนี่ยเอาแบบวิจารณ์ตรงๆเลยนะคือถ้าเกิดมัน fraud มัน scam อะไรขนาดนั้นนะงั้นคุณก็ไม่ควรมาทำกำไรกับไอ้สินทรัพย์พวกนี้นะในมุมผมนะถ้ารัฐบาลมองว่ามันย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นอย่าไปเล่นมันนะสินทรัพย์ที่มีคุณภาพแย่มันมีแต่พวกค้ายานั่นแหละที่ไปซื้อไปขายมันนะฮะแต่ตัวเองอ่ะพอเวลา BTC ขึ้นอ่ะก็ทำกำไรเทออกมาซะเองมันย้อนแย้งอ่ะนะสำหรับผมคือมันย้อนแย้งนะตกลงเนี่ยคุณก็ทำกำไรกับไอ้สินทรัพย์ชนิดนี้อยู่นี่นานะฮะแล้วก็จ้องอยู่ตลอดแหละว่าถ้ามันขึ้นมาเนี่ยก็จะขอสักทีเหอะนะฮะเพราะช่วงนี้ว่าประเทศก็ลำบากใช่ไหมหลายๆประเทศเองก็ทำแบบนี้เยอรมันก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนี่แหละที่เทอยู่นะแต่เทไปทำอะไรล่ะมันก็ต้องเทไปพยุงประเทศนั่นแหละนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราศึกษาอะไรก็ใช้วิจารณญาณด้วยละกันนี่คือสิ่งที่เราเห็นภาพแล้วกันนะว่าการทำกำไรจากรัฐบาลเนี่ยของ หลายๆชาติเนี่ยมันยังเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ในรอบ 24 ชั่วโมงเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งโอนไปเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ผมก็ไม่แน่ใจอะว่าในช่วงวันนี้มันจะมีการย่อหรือเปล่าหรือยังไง ถามว่ามันหลุดไหมมันยังไม่หลุดหรอก แต่ว่ามาดูข้อมูลนี้เพิ่มเติมกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เรื่องของการขุดเหมืองเราได้ทราบกันแล้วนะเรื่องของการปราบปรามนะว่า BTC เนี่ยไม่ขุดละในประเทศจีนนะประเทศจีนก็กวาดล้างกันเต็มที่เลยนะครับที่เรามาส่องข้อมูลกันหน่อยว่า Chinese Mining Pool ที่เคยรุ่งเรืองกันอยู่ในอดีตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะปรากฏว่าถึงแม้จะมีการปราบปราม China bans BTC ไปเนี่ยการขุดเหมืองในจีนเนี่ยไอ้ Chinese pool mining pool ต่างๆนี่มันยังคงอยู่นะแล้วยังคงกินส่วนแบ่ง 54%จากตลาดคุณดูสีแดง สีแดงคือจีนนะฮะเนี่ยสีแดงคือ Chinese pool นะ US pool เนี่ยน้อยกว่า Chinese pool อีกนะทั้งที่จีนเองเนี่ยไม่มีแล้วนะ แต่ว่าเห็นไหมมันมีความน่าสนใจอยู่ หนึ่งคือมันอาจจะมีการแอบขุดกัน 2 มันคืออาจจะไปขุดกันนอกประเทศตรงไหนอย่างไรนะเพราะว่า Chinese pool ก็ไปขยายนอกประเทศเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ถึงแม้คำว่า Chinese pool อาจจะไม่ได้หมายถึงคนจีนทั้งหมด มันก็จะมีฝรั่งด้วยหรือมี ชาติอื่นด้วยเนี่ยเข้าไปปนใน Chinese pool นะแต่ว่ามันก็เคยเป็น Chinese pool มาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสัดส่วนอย่างชัดเจนว่า Chinese pool ไม่ได้น้อยเลยนะจ๊ะเนี่ยกิน 54%หลังจากการกวาดล้างไป เพราะฉะนั้นมันจะทำอะไรไม่ได้ไหมนะจำนวน pool ยังคงอยู่เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะฮะ